ส่วนคณะกรรมาธิการปฏิรูปสังคมชุมชนเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสเสนอรายงานเรื่องการปฏิรูประบบเพื่อสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งระยะที่ 1 เข้าสู่สภาปฏิรูปแห่งชาติค่ะ ในการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติวันนี้นายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปสังคมชุมชนเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสซึ่งเสนอรายงานฉบับนี้กล่าวว่ามีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการปฏิรูประบบที่เกี่ยวข้องกับชุมชนท้องถิ่นและสังคมขึ้นมา1ชุดเพื่อทำหน้าที่ทบทวนเอกสารและรวบรวมข้อเสนอแนะจากหน่วยงานและเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เสนอต่อคณะกรรมาธิการปฏิรูปสังคมตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2557 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2558 จำนวน 25 เรื่องพร้อมทั้งได้ยกร่างกรอบแนวคิดเบื้องต้นเสนอต่อคณะกรรมาธิการปฏิรูปสังคมนอกจากนี้ยังจัดเวทีสัญจรเพื่อให้ผู้แทนทุกภาคส่วนเสนอความคิดเห็นต่อทิศทางปฏิรูปด้วยสำหรับรายงานฉบับดังกล่าวได้เสนอแนวทางการปฏิรูปเพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งโดยพัฒนากระบวนการประชาธิปไตยทางตรงและประชาธิปไตยชุมชนรวมทั้งให้ชุมชนจัดกองทุนชุมชนด้วยตนเองสนับสนุนด้านการเงินให้เกษตรกรสร้างหลักประกันทางสังคมที่เท่าเทียมและให้ชุมชนมีส่วนร่วมจัดบริการสาธารณะควบคู่กับการพัฒนาระบบเศรษฐกิจชุมชนให้มีฐานรากเข้มแข็งและยั่งยืน